ใกล้ถึงช่วงเทศกาลวาเลนไทน์กันแล้วนะคะ วันนี้ค่ะทางออโรราของเราเองก็เลยมีของขวัญแทนใจมามอบให้กับคนที่มีคู่นะคะ ได้เติมเต็มความหวานความฉ่ำให้แก่กันนั่นเองค่ะ พลาดไม่ได้กับแหวนเพชรคู่รักนั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีเซตไหนที่สวยๆกันบ้างไปดูเลยค่ะ สำหรับเซตแรกนะคะนั่นก็คือแหวนเพชรคุณผู้ชาย The One Collection เป็นวัสดุตัวเรือนที่ผลิตมาจากทองคำแท้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตัวเรือนมีทั้งสองสีนั่นก็คือ White Gold และก็ Yellow Gold ค่ะ ส่วนแหวนเพชรแถว Diamond Line Collection วัสดุตัวเรือนผลิตมาจากทองคำแท้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สีตัวเรือนมีทั้ง White Gold และ Yellow Gold เช่นกัน และน้ำหนักเพชรรวมอยู่ที่ ศูนย์จุดสาม กะรัตค่ะ โดยทั้งนี้สำหรับแหวนเพชรเดี่ยวแล้วก็แหวนแถวนะคะ ก็เปรียบเสมือนกับรักชั่วนิรันดร์รักที่มอบให้แก่กันอย่างไม่มีวันที่สิ้นสุดค่ะ เซตที่สองค่ะ เริ่มต้นที่วงแรกนั่นก็คือแหวนเพชรคุณผู้ชาย Forever Collection สำหรับแหวนเพชรชิ้นนี้วัสดุตัวเรือนผลิตจากทองคำแท้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สีของตัวเรือนมีให้เลือกถึงสองสีเช่นกันค่ะ นั่นก็คือ Yellow Gold และก็ White Gold น้ำหนักเพชรรวมอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง กะรัตค่ะส่วนแหวนเพชรล้อม Hard Lock Collection วัสดุตัวเรือนเป็นทองคำแท้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกัน ตัวเรือนมีทั้งสี White Gold และ Yellow Gold ค่ะ น้ำหนักเพชรรวมอยู่ที่ ศูนย์จุดสองสอง กะรัต โดยทั้งนี้สำหรับ Hard Lock Collection ก็จะมีหัวใจดวงเล็กๆ สี่ ดวงนะคะ เป็นมุมอยู่ทั้ง สี่ มุมค่ะ บนแหวนเพชรล้อมนี้ ก็จะเปรียบกับ สอง มือของทั้งสองท่าน ที่จะคอยประคับประคองและล็อกความรักของทั้งคู่ให้คงอยู่ตลอดไปค่ะเซตที่สามนี้กับแหวนวงแรก แหวนเพชร แหวนเกลี้ยง Classy Collection วัสดุตัวเรือนผลิตมาจากทองคำแท้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สีตัวเรือนมีทั้ง White Gold แล้วก็ Yellow Gold เช่นกันค่ะ และน้ำหนักเพชรรวมอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า กะรัตค่ะ จับคู่กันกับแหวนเพชรเม็ดเดี่ยว Sparkle Collection ซึ่งวัสดุตัวเรือนผลิตมาจากทองคำแท้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และสีของตัวเรือนมีทั้ง White Gold และ Yellow Gold เช่นกันค่ะ น้ำหนักเพชรรวมอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง กะรัตค่ะ โดยสำหรับเซตนี้เป็นแหวนเพชรที่มาพร้อมกับความเรียบหรูที่ลงตัว โดยเพชรเม็ดเดี่ยวหมายถึงความรักเดียวใจเดียวค่ะ สามารถหาซื้อของขวัญวาเลนไทน์ให้กับคนที่คุณรักกันได้แล้วนะคะ ไม่ต้องรอวันพิเศษก็สามารถบอกรักกันได้ทุกวันค่ะ โดยท่านไหนที่สนใจสามารถสั่งซื้อได้ผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ออโรรา ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือว่าทุกช่องทางออนไลน์ของ Aurora เลยนะคะ Happy Valentine's Day ค่ะ